ปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบใช่ไหมฮะยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้น
อืม อืม
นะฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนนิทาน
ครับ
อาจารย์สุทิงบอก เฮียอย่าเพิ่งไปเลย โรงพยาบาลไม่หนีไปไหน ผมมาเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่แล้วผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้าน
ม
ใครอยากหายแบบผมนะสี่สี่สี่ไม่ใช่หวยนะ
สี่สี่สี่
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะสี่สี่สี่สามมื้อ
สามมื้อ
แล้วเวลาผมนั่งนั่งอย่างนี้นะจะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ไขว่ห้างดิคุณยกขาไขว่ห้างดิ
ครับ อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้
เอ้ยคุณพี่ผมผมเห็นท่าคุณพี่สุรพลนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะ
แล้วอยู่นี้ผมสบายไหม ผมสบาย
ปวดท้องแล้วถ่ายไม่ออก แล้วมันถ่ายไม่ออกก็ปวดท้องทานอะไรก็ไม่ได้ พอทานเข้าไปแล้วมันก็อาเจียนออกมา มันจะได้ประมาณ ทานได้แต่น้ำแล้วก็น้ำซุปอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
หาหมอหมอก็ให้ยาระบายมาตลอดเลย
อืม
เสร็จแล้วพอตอนหลังก็ส่งตรวจ
ครับ
โดย สวนแป้งอะค่ะใช่ค่ะ ก็เจอก้อนเนื้อที่ไปปิดลำไส้เอาไว้ แล้วก็ ส่งหมอสันนะคะ
อยู่ในลำไส้ใหญ่เลย
ใช่
ขนาดอาจารย์บอกไหมครับ
คือพูดง่ายๆคือกล้องที่เล็กที่สุดแล้วสอดเข้าไม่ได้อ่าประมาณปลายเดือนกันยา สิงหาค่ะ สิงหาสิงหา
สิงหานะฮะอ่า
ประมาณปลายเดือนสิงหาค่ะผ่าแล้วก็
สิงหาผ่าไปแล้ว ผลตรวจ
ผลตรวจนี่ประมาณ นานเหมือนกันว่าเป็นมะเร็งอะค่ะ เพราะว่าต้องรอผลชิ้นเนื้อ
อืม
ค่ะ พอรอผลชิ้นเนื้อเสร็จแล้วเนี่ย อืม ก็อาจารย์ก็บอกว่าเป็นมะเร็งแต่ไม่ได้บอกว่าระยะที่เท่าไหร่ ผลสุดท้ายก็คือต้องให้อาจารย์ทางเคมีบำบัดมาบอกว่าเป็นระยะที่สามลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้ว
โอ
ตอนนั้นใจ้เสียมาก ตอนให้คีโมครั้งแรกเนี่ยยังไม่รู้จักบีมพอทานเสร็จแล้วเนี่ย ครั้งแรก ที่ให้คีโมเนี่ยมันจะเพลีย พอเพลียเสร็จพอทานบีมเข้าไปเนี่ย มันก็ปกติเลยค่ะ ไม่ไม่เพลียไม่อะไรเลยเหมือนคนปกติ
อืม
เพื่อนเพื่อนที่ทำงานก็ยังพูดเลยว่าพี่ไม่เห็นเหมือนคนเป็นมะเร็งเลย เพราะคนอื่นเขาเขาเป็นเนี่ยเขาจะดำ
ครับ
เขาจะดำแล้วเขาจะแบบอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ใช่
เอ่อ ผิวคล้ำอ่าอ่าฮะ
แต่ของพี่เนี่ยดูดูดีมากเลย
อืม
แล้วก็อันเนี้ยโดนให้รังสีด้วย
ครับ
ฉายแสงด้วย ช่วงฉายแสงเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงเหมือนคล้ายๆกับคีโมเลย แต่ตัวเองไม่เป็นสักอย่างหนึ่ง ไม่เป็นอะไรเลย
อืมฮึ อันนี้คือหลังจากที่ได้บิมเข้าไปแล้ว
ปกติ ใช่ค่ะ ผลตรวจเลือดเนี่ยดีทุกอย่างเลยค่ะ สูงหมดเลยทุกอย่างเลยทั้งเกล็ดเลือดเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเนี่ย
ครับ
แล้วก็การติดเชื้อเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ใช่
สีดวงแต่เป็นฤทธิ์สีดวงจมูก มันเป็นยังไงตอนนั้นอาการ
ก็เริ่มต้นจากเป็นภูมิแพ้นะคะคือ ช่วงแรกๆนี่คือหายใจไม่ออกมาประมาณสาม สามถึงสี่ปีแล้วก็ ทานยาภูมิแพ้ก็ไม่หายยังไงก็ไม่หาย เวลานอนเนี่ยประมาณสองปีกว่านอนอ้าปากเพราะหายใจทางจมูกไม่ได้เลยมันคลั่งอยู่ในโพรงจมูกเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
มันคลั่งอยู่ในโพรงจมูกนอนเนี้ยนอนหายใจทางทางปากใช่แล้วคอแห้งทรมานทรมานมากๆหลังจากนั้นประมาณสักเมื่อเมื่อปลายปี
ต้องหายใจทางปาก
ห้าหนึ่งคุณหมอบอกว่าต้องต้องผ่าตัดแล้วนะ
อืมหืม
ถ้าไม่ผ่าตัดในอนาคตเป็นมะเร็งแน่นอนก็นอนโรงพยาบาลก็ทรมานที่สุดเพราะว่าต้องอัด ผ้าก๊อซอยู่ในรูจมูกนะคะแล้วก็
แล้วหายใจทางไหนอะฮะ
ทางปากเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โหเสร็จแล้วไปรู้จักกับบิมได้ยังไงครับ
ก็ มีน้องคนหนึ่งคุณไก่นะคะไปแวะหาที่ร้าน
ครับ
แล้วก็เอาบิม ไปให้ทานบอกว่าพี่ปุ๊กต้องทานนะผมอยากพี่ปุ๊กหายก็ทานดูประมาณสักสัก สักครึ่งนึงนะคะสักครึ่งกระปุกนะคะ
อ่าฮะ
ก็เริ่มรู้เริ่มจะได้กลิ่น ค่ะ
อืม
เริ่มจะได้กลิ่นจากที่จมูกแบบไม่ค่อยได้กลิ่นก็เริ่มจะได้กลิ่นทีละนิดทีละนิดนะคะ
อืม อ่าฮะ
บิมแค่บิมบิมเช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ด
ทำไม
ริดสีดวงอันหลังนี่ได้ผ่าไหมฮะ
อ๋อยังไม่ได้พาไปพบคุณหมอเมื่อเมื่อเมื่อสองเดือนที่แล้วก็บอกว่ามันหายไปไหน
ยังไม่ได้ผ่า
หายใจได้ ปกติ
หายใจได้ปกติ
ได้กลิ่นหอมอันเย้ายวน
ได้กิน ได้กินหมดแล้วค่ะ
ได้กลิ่นปกติแล้วอย่างอื่นที่ตามมามีอะไรอีกบ้างไหมครับหลังจากที่ได้บิมเข้าไปแล้ว
ค่ะ ก็ความดันลดลงจากที่เคยทานยาความดันมาห้าปี
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดก็ลดลง
อือหือ
โรคกระเพาะที่เคยทานทานสเตียรอยด์แล้วมันกัดกระเพาะทำให้เราแบบไม่อยากทาน
ครับ
ก็รู้สึกดีขึ้น